สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับห้องเรียนใส่ใจใส่จีนกับ May Laoshi นะคะ เวลาที่เราเห็นผลไม้เนี่ยเราจะนึกออกนะคะว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไร สิ่งนี้ค่ะในภาษาจีนเรียกว่า橘子橘子นะคะก็คือลูกส้มนั่นเองนะคะ橘子มีพินอินก็คือใช้ตัว J และเสียง U แต่ในที่นี้เราจะไม่เห็นสระ U ใช่ไหมคะ เพราะเขาได้มีการลดรูปลงไปแล้วเมื่อใส่วรรณยุกต์ลงไปนั่นเอง สิ่งนี้เรียกว่า橘子เราจะพูดว่าฉันชอบกินส้ม ภาษาจีนพูดง่ายๆก็คือ我喜欢吃橘子我喜欢吃橘子แล้วสิ่งนี้ล่ะคะ สิ่งนี้คือกล้วยนั่นเอง กล้วยหอม กล้วยหอมค่ะ ภาษาจีนพูดว่า香蕉香蕉กล้วยหอม我喜欢吃香蕉ฉันชอบกินกล้วยหอม แล้วถ้าเราอยากจะบอกนะคะว่าเราชอบกินผลไม้ทั้งสองแบบนี้ ในภาษาจีนเราจะพูดแบบนี้ค่ะ我喜欢吃橘子和香蕉我喜欢吃橘子和香蕉เมื่อไหร่ก็ตามมีของสองอย่างนะคะ แล้วต้องการจะบอกให้จบในหนึ่งครั้งว่า กินทั้งคู่ชอบทั้งคู่ ให้ใช้โครงสร้าง A 和 B 橘子和香蕉อีกครั้งนะคะ橘子和香蕉แบบนี้เราก็สามารถใช้คำว่าเหอที่แปลว่าและมาเชื่อมของสองอย่างและสามารถพูดจบได้ในเวลาเดียวกันในประโยคเดียวกันนั่นเองค่ะ เรียนจีนง่ายๆ สบายๆ ใส่ใจใส่จีน เรียนกับ May Laoshi ค่ะ